โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษน้องๆทุกคนนะครับ พี่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย พอดีเกมมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับ ก็ได้แต่ฟาร์ม ฟาร์ม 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 เซนต้าก็อยู่มาสองอาทิตย์แล้ว เออ เห็น แอดมินเขาบอกว่าจะอัปเดตในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็มีสัตว์ใหม่มาสองตัวนะครับ คงจะเป็นโลกสุดท้ายโลกเทคนะครับ สัตว์เลี้ยงโลกเทค เอ่อคงจะเป็นสัตว์เลี้ยงตู้สุดท้ายนะครับ เพราะว่าเห็นเขาโชว์มาแค่สองตัวนะครับ นี่อาจจะเป็นตู้สุดท้ายตัวนี้นะครับ ของโลกสาม เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แล้วน่าจะมีด่านต่อไปแหละมั้งนะครับ เขากำลังทำอยู่นะครับ ทำอยู่ coming soon นะครับ อาจจะเป็นกล่องใหญ่นะครับ เป็นกล่องสุดท้ายของเกมนี้นะครับ เพราะที่ผ่านมาซีซั่นแรก ซีซั่นที่สองก็สิ้นสุดแค่โลกสามนะครับ เมื่อวานนะครับ แอดมินได้ทำการอัปเดตมานะครับ ให้ผู้เล่นทุกคนนะครับ ได้เพิ่ม candy หลังจากธรรมดานะครับ ก็จะเพิ่มเป็นคูณสามนะครับ สามเท่า จากปกติกล่องเขียวนะครับ จะได้แค่ประมาณ สามสิบ ล้านนะครับ พี่ก็ได้ลองฟาร์มมาแล้วแหละ จากปกติ candy มันจะเด้งแค่ประมาณ เอ่อ สามหมื่น สี่หมื่นนะครับ แต่ตอนนี้มันเด้งเป็นแสนแล้ว เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่กัน ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่น Pet Sim X นานนะครับ ก็มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่มีคอนเทนต์ เออ เขาเรียกว่าคอนเทนต์ มันไม่มีคอนเทนต์ ที่จะ ทำคลิปเลยนะครับ ก็ได้ ก็ได้ไปเล่นแต่ไอ้ King Legacy นะครับ King Legacy ตอนนี้ King Legacy กำลังอัปเดตนะครับ เพิ่งอัปเดต Santa เข้ามานะครับ ก็มันเลยคริสต์มาสมา นานแล้วแหละ รอดูกันนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่กัน กล่องเขียว ปาบเขาให้ ขนาดกล่องเขียวกล่องเดียวนะครับ กับพวกถุงเงินนะครับ ก็ยังได้ประมาณ ร้อยล้านเลยนะครับ อืม เจมก็จะได้อยู่ประมาณแสนนิดๆนะครับ ก็ถือว่าเยอะ เยอะ เยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้น สัตว์เลี้ยงต่อไปน่าจะ damage ประมาณ ห้าร้อย บี นะครับ ห้าร้อย บี เอ่อ ก็มีแค่นี้เลยครับ สัตว์เลี้ยงของพี่ ก็อาจจะมาฟาร์มนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อ เพื่อให้มีคลิปลงนะครับ <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ ก็ต้องรอประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งอ่ะ เจ็ดวัน หกวัน เจ็ดวันนะครับ กว่าเกมเขาจะ อัปเดตมาอีกรอบนะครับ เอ่อ อีก อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีก อีกข้อหนึ่งนะครับ คือ ถ้าใครยังไม่ทำ quest นะครับ ให้รีบทำนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้บอร์ดนะครับ ก็ให้รีบทำนะครับ ตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้อยู่ quest ที่สี่แล้วนะครับ เพิ่งได้ห้าร้อยเจ็ดสิบ แค่นี้เอง quest ที่สี่จะได้ gem หนึ่งล้านนะครับ ก็แค่หนึ่งล้านเอง นิดเดียว แมวยักษ์ก็ไม่ออกสักทีนะครับ ไม่เคยออกสักทีตั้งแต่ ฮาโลวีนแล้วนะครับ หมดไปตั้งเยอะ ซานต้าก็หมดไปตั้งประมาณเกือบสิบ บี แล้วนะครับ ตั้งแต่ที่อัปเดตมานะครับ ยังไม่ออกนะครับ โอเคนะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย